นี่กับเขาอีโซเขาเขาอีไปน้องไข่เขารอเรียนมาเขาอีโซเขาอีเอ็นนักนะอีห้าเอนะ
เออ
แล้วเพื่อนทำงานเป็นเท่ๆละ งานอยู่ก็เป็น ยามันไม่กากูกินก็ว่าเศร้ากูข้านทะลักเลย
เนี่ยมันเอียงเอียงมันได้ได้คอลัมน์นะ
เออ
ถ้าเราไม่ได้คอลัมน์มันนั่นเลยนะ
มาอยากไม่กากูกินมากนะเที่ยว
มัน บักเบียดมันยังได้คอลัมน์ระวังกันก็ได้มันไปฉีด
บอลบอกคาร่ำ
มันคอลัมน์ก็ได้
ให้แดงไปกินเบียร์น้ำมูน้ำคูน้ำกรอบแบบเท่านี้แหละ
ของหมักของดองยังไงเนี่ยโอ้หลายอย่างกว่านั่นน่ะคอลัมน์กับยาเดี๋ยวพวกโรคกันนะนี่นะ
เออ มันมาคาร่ำไอ้เนี่ยเรากูกินแน่แล้วจะตายก็ตายยังไม่ยังมัน
เออคอลัมน์ไม่ได้เนี่ยมันอันตราย
มันบ่ตายดอกแต่มันที่แต่คนกินย่างบ่ได้แต่เขาที่ซุปรอบซุปรอบเป็นสี่ได้บ่
มันเป็นเก้าเราเป็นเก้าเว้ยบ่
เก้า โรคเก้าก็ได้
ก็มีหลายอย่างเลยนะไอ้ที่เทียนมาแต่ส่วนมากมันคือปัญหาคือคอลัมน์นะ พวกยาพวกนั้นมา กินของหมักของดองมันปวดขึ้นหรือเปล่า
เออ
พิษกินพิษไข้ขึ้นเพราะป่านหยังประตันว่า
มันมันแต่แต่เราเป็นในยูขาไม่หมดเลย
นะคะล่ะ
ผลยูริกมันหลายมันต้องกันเลย
กินลูกค้าล่ะส่วนหลายขา มันก็เอาวันล่ะ
เออของห้องน้ำน้ำมันไขคอมันแห้ง
เออของเขา
มันต้องเติม คอลลาเจนเข้าไปเราหาคอลลาเจนมากินรู้ป่ะล่ะ
โอ้ได้ดีเขาสิหามากินเบิดแล้วล่ะ
แต่ว่าเอาคู่หันเอาคู่แล้วเบียร์ไปสบายที่เอาคู่เป็นคือบางเรื่องแต่ว่าเราบ่กินเรากินเบียร์เลยได้เอาคู่หัน
เออคอลัมน์ไหนมันก็นั่นแล้วของเราเหรอ หมูบอกนี่เนี่ยเอาสังคมอยู่เรื่อยไปเนาะ
เออเป็นย้อนสังคมนี่แหละ
มาได้แล้วไปคุกไปกินแล้วเว้ยยังไงยังไง ได้กินแล้วได้เลยเหรอ
ย้อนสังคมนี่ละมัน ย้อนหมู่กองนี่ละ
ดีๆอยู่นี่เป็นโรคอะไรอันนี้เนาะ
ย้อนหมู่ย้อนกองนี่ละ พอมันเนี่ยสูงอยู่ ไปขาจะขันเบ้าขันเบ้า ขันขันเป็นตัวเมานะขันเมามากกับเบ้าม้วนเบ้าอย่างนี้มันว่า ขันเมาหลายคนตัวที่ตาย ปวดมันว่า
บางเขาฉีดมันเขาฉีดใส่ขาเลยก็
ที่เขาหัวเข้า
ตรงหัวเขาเลยบ่
เจ้าเงินจะเอาเกลือไปนวดอะไร บ่กี่มันก็จะมา
เบียร์บางนั้นมันก็เป็นมันก็มันคือไข้วนเป็นบ่หลายเนาะ
บ่บ่หลายบอกเงิน
เออก็เป็นอย่างอายุบ่ทั้งหลายเนาะ
สอนสอนเป็นได้สองเดียวสอนอีก ได้สองเดียวสอน
เป็นเป็นมาทับหลังเห็นบ่
เออเดือนที่สองนี่นี่
มันมันก็มาคืนนี่ก็บอกกันอยู่เพราะว่าว่าจะไปพาแล้วกัน เพราะว่า
เป็นเดือนที่สอง
อันนั้นตู้ตู้แถวได้ไปพามาไทยเลย
โอ้ เดี๋ยวว่าแล้ว
พาพาอยู่ดอนน่ะ หมอเราเหลือคนกี่ย่านนั่นเนาะอันนี้หมอเฉพาะทางเนาะ
มันยากนะ
ย่านเป็นยังไหมไม่ว่ายังทับหลัง
แล้วมันยาก มันยากที่เบียร์มันยากเบียร์
แล้วมันนี่ไปดึง เอาเนาะเขาไปพาทุกมือนี่มันไปพาอย่างไรเนี่ยขาเขาก็คล้ายๆเจาะไปนะ
บ่โดนดอก
เมื่อเรายังเฮ็ดเกียกเฮ็ดอะไรอย่างไรพอกีเนี่ยเราตู้แป๋วเดี๋ยวนี้
กูแตวนะ
อ่า
โอ้ยกูลืมเอายี่ห้อไปให้กัน ตู้